สวัสดีครับ ผมกล้วยเบสคาร์ออโต้นะฮะ วันนี้น้องกล้วยจะพามาดู New เอ้ย ขอโทษครับ FORTUNER TRD ฮะ สภาพดีมาก ๆ เลย เปิดตัวแค่ 500,000 กว่า ไปดูพร้อมกันเลยครับ ครับผมมาดูพร้อมกันเลยฮะ คันนี้เป็น FORTUNER นะฮะ 3,000 4 wheel drive TRD นะฮะ ปี 2009 พี่ดูสภาพดีมาก ๆ เลยฮะ สภาพดีมาก ๆ เลยน้องกล้วยบอกให้โดนแดดนี่เงาแวบๆเลยฮะ น้องๆ ป้ายแดงเลยและราคาก็ดีมากๆด้วย ปี 2009 นะฮะเบสคาร์ออโต้เปิดตัวแค่ 579,000เท่านั้นพี่ 579,000นะพี่ฟังไม่ผิดครับ สภาพแบบนี้สวยๆ แบบนี้ฮะ500,000กว่าพี่ดูแล้วฮะ ผมบอกให้ข้างในดูดีกว่านี้อีก ดูดีกว่านี้ครับ นี่ราคาโปรโมชั่นเลยน้องกล้วยบอกให้สภาพดีมากคันนี้โอเคมากๆเลย แอบเข้าไปดูข้างในมาแล้วดูดีฮะ ราคาดีเลยน้องกล้วยบอกให้คันนี้ราคาดีฮะ สวยเลย จริงฮะเป็นไงฮะ เดี๋ยวน้องกล้วยพาดูรอบคันนะครับผม แล้วเดี๋ยวพาเข้าไปดูภายในพร้อมๆกันครับ ไปดูภายในพร้อมกันเลยครับ ครับมาดูภายในกันเลยฮะ คันนี้สภาพถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะน้องกล้วยบอกเลยฮะ ตรงไหนที่ยังไม่เรียบร้อยน้องกล้วยบอกเลยนะน้องกล้วยจัดการให้หมดนะฮะ บอกเลยฮะ ตามคอนเซปต์เลย สภาพสมบูรณ์แบบฮะ ดูมีรีโมทด้วยฮะ คันนี้เป็น 4 wheel นะน้องกล้วยบอกให้เลย ราคาขนาดนี้กับสภาพแบบนี้น้องกล้วยบอกว่าดีมากๆเลยฮะ ราคาดีฮะ ราคาดีจริงๆบอกเลย ไม่น่าเชื่อเลยเบสคาร์ออโต้เปิดตัวแค่คันนี้500,000กว่าใช่ไหมขอโทษด้วยนะครับจำไม่ได้ ครับราคาดีมากๆเลย เป็นตัว TRD ด้วยนะ สวยเลยฮะ สวยมากๆเลย 4 wheel TRD ฮะ สภาพถือว่าสมบูรณ์เลย สมบูรณ์ทุกอย่างเลยฮะ ดูเลยฮะ สวยมากๆเลยฮะ สวยมากๆเลยฮะทุกอย่าง ออปชั่นครบๆ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์แล้วก็มาฟังเสียงเครื่องยนต์พร้อมกันเลยครับ ครับผมมาดูเลยฮะ คันนี้เลขไมล์แค่200,000โลเองนะพี่200,000โลนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์พร้อมกันเลยฮะ ดูกันเลยฮะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ D4D นะ เครื่องยนต์ 3,000 นะฮะ สวยๆเลย ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆเลย น้องกล้วยบอกให้เลยปั๊มอะไรอยู่ในสภาพเดิมหมดเลยนะฮะดูฮะตำแหน่งเดิมทุกอย่างเดิมหมดฮะ ไม่แน่จริงไม่กล้าโชว์กล้วยโชว์ทุกคันโชว์ทุกคลิปดูฮะ ถ้าเครื่องยนต์หลวมหรือมีปัญหาควันออกดูนะฮะกล้วยดึงโชว์เลยเป็นไง เป็นไงฮะนี่สตาร์ทนานแล้วนะมั่นใจฮะมั่นใจมากเลยพี่ สภาพแบบนี้ราคาแค่นี้พอไหวไหมเอ่ย ครับ ผมกล้วย เบสท์ คาร์ ออโต้นะฮะ รถมือสองสวยๆ สภาพสมบูรณ์แบบฮะ ทุกอย่างไปกลับอยู่ในความเป็นจริงนะพี่ น้องกล้วยบอกเลยเหมือนคันนี้ FORTUNER คันนี้ขอโทษครับ ป้ายแดงล้านกว่า เบสท์ คาร์ ออโต้ขายแค่500,000กว่าพี่ ถูกกว่ากันครึ่งหนึ่ง น้องกล้วยพูดตรงนี้เลยนะฮะ ไปกลับอยู่ในความเป็นจริง น้องกล้วยไม่โกหกไม่หลอกขายของครับ ทุกอย่างอยู่ในความเป็นจริง ตรงตามคอนเซปต์สภาพสมบูรณ์แบบก็พูดตามตรงเลยฮะ ตามที่กล้วยพูดทุกอย่างเลยฮะ ออกรถกับเราไม่ยากนะ ทุกธนาคารน้องกล้วยพูดเลย ทุกธนาคารนะเป็นเครือข่ายของ เบสท์ คาร์ ออโต้ทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ยฮะทุกธนาคารเลย บอกเลยนะฮะ ติดแบ็คลิสต์ก็ขายได้เอ้ยก็ซื้อได้นะกล้วยพูดจริงแต่คือว่าเป็น trick ดีกว่ามาพูดกันเป็นเคส by เคสส่วนตัวแล้วกันเพราะน้องกล้วยก็ไม่มั่นใจเหมือนกันครับน้องกล้วยยังไม่ได้ศึกษาต้องขอโทษด้วยครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับทุกคลิปที่ติดตามกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ